ทุกคนลองย้อนกลับไปตอนที่คุณเด็กๆนะครับ หรือตอนที่คุณกำลังเรียนมหาลัยก็ได้ หรือมัธยมก็ได้นะครับทำไมนะครับ บางวิชานะครับทำไมเราถึง สอบผ่าน เพราะอะไรครับ เพราะคุณเรียนรู้แล้วค่อยสอบ แต่บางวิชาที่คุณไม่ตั้งใจนะครับ หรือว่าคุณไม่เอาไหนอ่ะก็คือคุณไม่สนใจจริงๆอ่ะ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่คุณจะสอบไม่ผ่าน แต่นั่นหมายถึงว่าตอนเด็กนะครับ ถ้าคุณ มีวิชาไหนนะครับ ที่คุณต้องเรียนรู้ก่อนนะครับ ยังไงนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือจริงๆนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำนะครับ ที่คุณจะสอบผ่านถูกไหมครับ แต่พอในชีวิตจริงแล้วเนี่ย เวลาเราจะหาเงินนะครับ เราไม่ค่อยชอบเรียนรู้แล้วก็ไปสอบ เราจะชอบทำเลยโดยที่ไม่ได้มีแผนไม่มีความรู้และไม่ศึกษาให้ดีก่อน มันก็เป็นเรื่องปกติที่ทำไมคนถึงเจ๊งกันทำไมคนถึง ไม่ได้สามารถทำเงินเพิ่มได้ มันก็ไม่แปลกครับที่ เวลาชีวิตปัจจุบันนะครับ เวลาเราหาเงินนะ หรือทำธุรกิจอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งมีแต่คนล้มเหลว เพราะว่าไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนรู้ก่อนที่จะลองทำนะครับ คือโอเคแหละ เราลองผิดลองถูกแล้วเราล้มเหลวอะโอเคแหละ เดี๋ยวเราก็จะเจอความสำเร็จใช่ไหมครับ แต่มันจะดีกว่าไหมนะ ที่เราจะต้องศึกษาให้ดีก่อน ถ้าเราล้มเหลวเบาๆมันก็ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเราล้มเหลวแรงๆนะครับ มันจะทำให้จิตใจเราครับ ยิ่งเฟลลงไปนะครับ ก็เลยจะสื่อว่านะครับ เราลองย้อนกลับไปตอนเด็กๆได้ไหมครับ ตอนสมัยเรียนได้ไหมครับ เราเรียนรู้ก่อนแล้วเราไปสอบแบบนี้ครับ มีโอกาสที่จะสอบสอบผ่าน แล้วก็มีโอกาสที่จะทำเงินได้ในอนาคต ใครที่จะเข้ามาเทรดนะครับ ผมก็อยากจะให้แนะนำนะครับ เรียนก่อนแล้วค่อยไปเทรด ไม่ผิดนะครับที่คุณจะเทรดก่อนแล้วค่อยไปเรียน แต่ถ้าคุณไม่ประสบความสำเร็จหรือคุณแพ้นะครับ สุดท้ายคุณก็ต้องวนกลับมาที่เรียนรู้ศึกษาแล้วก็เทรดจนชำนาญนะครับนะคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะสื่อว่านะครับ หากวันนี้นะครับมีเงินกองอยู่หนึ่งล้านบาทนะครับ หากคุณไม่มีความรู้นะครับ เงินหนึ่งล้านบาทก็จะค่อยๆหมดไป แต่วันนี้นะครับ เงินมีแค่หมื่นเดียวนะครับ มันสามารถกลายเป็นหนึ่งล้านบาทได้นะครับ คลิปหน้าเจอกัน Bankr Trader สองพันยี่สิบสาม